อึ้งทั้งโซเชียลค่ะ หนุ่มกัฟเองเป็นลูกคนโตของหนุ่มศรรามไปแล้วค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าทำเอาแฟนๆอึ้งกันไปทีเดียวแล้วค่ะ เมื่อพิธีกรคนเก่งอย่างกรรชัย ประกาศว่ามีลูกชายคนโตเป็นพี่ชายน้องมายู แบบที่แฟนๆไม่ทันตั้งตัวค่ะทำเอาหลายคนสงสัยว่าหนุ่มหล่อคนนี้คือใคร และพี่หนุ่มไปมีลูกชายตอนไหน เรียกได้ว่าหลายคนก็ต้องรู้จักด้วยความที่ล่าสุดนี้นั้นนะคะ หนุ่มกรรชัยเองค่ะ ออกมาเผยคลิปเป็นคลิปเสียงของคุณกลัฟ คณาวุฒิพร้อมระบุข้อความพี่ชายมายู ซึ่งต้องบอกว่าทำเอาแฟนคลับของกลัฟ คณาวุฒิปลื้มใจกันไปตามๆกันค่ะ รักและเอ็นดูกัฟมากๆ ซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พี่หนุ่มที่เอ็นดูในตัวน้องกัฟนะคะ แต่แฟนๆเองก็ยังคงเห็นพ้องต้องเสียงเป็นเดียวกันว่าเป็นพ่อลูกที่น่ารักจริงๆ ทั้งความสดใสความสมวัยไม่มีเพี้ยน ลูกชายที่พ่ออยากได้ กลัฟ คณาวุฒิเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมความหล่อในครั้งนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ